ส่วนใหญ่เนี่ยไปเที่ยวเชียงใหม่บ่อย แต่ว่าก็เคยไปไปร้องเพลงที่เชียงรายด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยบรรยากาศมันก็จะมีสองแบบเนาะถ้าถ้าทางเชียงรายเนี่ยถ้าไปเที่ยวแบบธรรมชาติแล้วก็เออเขาเรียกว่าอะไรนะสงบเงียบสงบแบบอยู่กับธรรมชาติร่มเย็นสบายเนี่ยก็ต้องไปเชียงราย
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าก็จะแบบ อืมเขาก็จะไม่วุ่นวายเหมือนแบบเชียงใหม่
ใช่แต่ถ้าอยากจะไปแบบว่าไปต่างจังหวัดแต่ก็ยังอยากได้แบบมีกิจกรรมเยอะๆก็ต้องไปเชียงใหม่
ค่ะ อ่า
อย่างที่ที่ต้องไปเชียงใหม่ที่ชอบคือโป่งแยง
ป่งแยง
มันจะมีกิจกรรม adventure อยากให้แม่ๆลองไปเล่นกัน
อ่า
หวาดเสียวสุด
แสดงว่าโตโต้ชอบความเสียว
ๆชอบ
ชวนแม่แม่ไปเสียวนะแม่แม่จะไปไหมคะ
เออ ใช้คำว่าไปสนุกดีกว่าใช้ว่าไปเสียวแล้วไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีละไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี
อ๋อ อ่ากิจกรรมอะไรนะคะเมื่อสักครู่นี้
เอ่อที่ที่โป่งแยงมันจะมีทั้งเป็นเขาเรียกว่าเอ่อทั้งทั้งมีกระโดดกระโดดแบบหอมันเป็นกิจกรรมหวาดเสียวทั้งหมดเลยอ่ะแต่ว่ามันสนุกมากแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแม่แม่พี่ๆที่ไปเชียงใหม่ก็จะไปไหว้พระไปอะไรอยู่แล้วไปดอยไปอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างอย่างที่ดอยที่โต้เคยไปก็อย่างแบบดอยอินทนนท์เคยไปบริจาคของอะไรเงี้ยแล้วก็เคยไปได้พักบนดอยที่พักบนดอยบรรยากาศดีมากๆอากาศเย็นแล้วก็บางทีเช้าๆมันก็จะมีหมอกมีอะไรเงี้ยคือมันหาไม่ได้จากในกรุงเทพจริง
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า อ่า แสดงว่าชอบอากาศเย็นๆที่ภาคเหนือใช่ไหมอืม
ๆชอบชอบชอบแต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันมันหาไม่ได้ในในกรุงเทพเนาะแต่ว่าพวกสินค้าหรืออาหารเนี่ยสามารถหาได้ในกรุงเทพแล้ววันนี้นะครับที่งานนี้อยากให้แบบซื้อกันไปเยอะๆอุดหนุนกันไปเนาะสินค้าของไทยคนไทยของเราเนาะก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ค่ะ อ่า อ่า แม่แม่มีอาหารกลับบ้านหรือยังอ่ะมียังคะแม่ซื้ออะไรไปอ่ะ อะไรนะ ดูจะดูอีกเหรอ เมื่อกี้คือแอบถามไปแล้วทำไมมีแต่แม่คนนี้ที่ซื้อแล้วแม่คนอื่นซื้อหรือยังอ่ะเอามีมีกำไรไงมีกำไร
<laughs> แต่ว่า เออมีคนอื่นซื้อหรือเปล่า ซื้อเนี่ยมีมียามีอะไรถ้าเกิดว่าวันนี้ยังไม่ได้ซื้อไม่เป็นไรเพราะงานมีตั้งแต่เมื่อวานคือวันที่ยี่สิบเจ็ดจนถึงสองสิงหาคมสามารถมาได้ทุกวันเลย
อ่า ใช่ค่ะมีเจ็ดวันเต็มๆนะคะเอาล่ะอย่างที่บอกมาในงานภาคเหนือของเราอยากจะให้แบบโตโต้อู้กำเมืองสักแหมหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ คู่กับเมือง
เออเอาได้ได้ได้นะขอแบบเป็นประโยคนึงหรือคำหนึ่งก็ได้ได้ไหมขอแบบอ้อนแม่แม่เผื่อจะได้เพิ่มไหมเผื่อเผื่อเราอ่ะจะได้เพิ่ม
ได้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 
<laughs> อ้อนให้หน่อยได้ไหมเป็นภาษาเหนือเออ
อ่ะได้ได้ เอ่อ เปิ้ลฮักตัวเนอร์ตัวฮักเปิ้ลกอ
เออ ตอบหน่อย
ได้ก่อได้ก่อ
ตอบหน่อยฮักกับเจ้า เออน่ารักอ่ะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
รู้รู้ไหมเนี่ยว่าแปลว่าอะไร
คู่ก่อ
แปลแปลว่าอะไรคะ อ้าวเมื่อกี้
ชอบนะว่ารู้ไม่รู้รู้รู้แปลว่าอะไร
รู้ เงียบ
ตกลงรู้รู้ใช่ไหมครับรู้รู้รู้
เออ
อยากฟังคำตอบ
อยากฟัง
เออฮักขนาด
เอออ่าเห็นไหมเขาก็ไปหัดภาษาเหนือมาด้วยนะ
ฮักขนาด น่าฮักน่าฮัก
เมื่อกี้โตโต้ถามว่าอะไรนะเออเปิ้ล
เปิ้ลดักตัวเนอร์ตัวฮักเปิ้ลกอ
หักตัวเนอเออ
โอ้ยขอบคุณครับ
เขาเขาบอกว่าเขารักทุกคนนะแล้วทุกคนรักเขาไหม
ใช่
รักไหมคะ เอออุ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้มีแอบใส่ถุง